สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 ตุลาคม 2022 กันอีกครั้งนะครับ พระเจ้าไม่ยุติธรรมหรือ คนเราเกิดมาก็เป็นคนบาป โดยยังไม่ได้ทำชั่วอะไรเลย พระเจ้ายุติธรรมหรือ คนเราเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์ก็เป็นคนชอบธรรม โดยยังไม่ได้ทำดีอะไรเลย พระเจ้าไม่ยุติธรรมหรือ มนุษย์คนเดียวไม่เชื่อฟัง ผลทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนบาป แล้วพระเจ้ายุติธรรมหรือ มนุษย์คนเดียวเชื่อฟัง ผลทำให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนชอบธรรม ตรรกะง่ายๆ แต่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจ ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 19 ได้บอกว่า เพราะการไม่เชื่อฟัง ความดื้อของมนุษย์คนเดียว คืออาดัม ต้นตระกูลเผ่าพันธุ์มนุษย์ ทำให้คนเป็นอันมาก เป็นคนบาป ติดเชื้อบาป ฉันใด การเชื่อฟังยอมทำตามพระเจ้าของมนุษย์คนเดียวคือพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า ก็ทำให้คนเป็นอันมาก เป็นผู้ชอบธรรม ได้รับการรักษาให้หายจากเชื้อบาปฉันนั้น ในพระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 12 และ 15-16 ได้บอกว่า ฉันนั้นเช่นเดียวกับที่บาปเข้ามาในโลกเพราะมนุษย์คนเดียว และบาปนำความตายมา และโดยทางนี้เองความตายจึงมาถึงมวลมนุษย์ เพราะทุกคนได้ทำบาป มวลมนุษย์มีรหัสพันธุกรรมหรือ DNA จากอดัมบรรพบุรุษที่ติดเชื้อบาป ดังนั้นอยู่ในครรภ์มารดาก็เป็นคนบาปแล้ว แต่ของขวัญที่พระเจ้าให้เปล่าๆนั้น มันแตกต่างกัน เพราะในทางหนึ่ง ขณะที่ความผิดของคนคนหนึ่งคืออดัมทำให้คนจำนวนมากต้องตาย แต่ในอีกทางหนึ่ง ความเมตตากรุณาของพระเจ้าและของขวัญที่ผ่านมาทางความเมตตาของคนคนเดียว คือพระเยซูคริสต์นั้น ก็เป็นประโยชน์กับคนมากมาย แน่นอน ผลจากของขวัญนนั้นแตกต่างอย่างมาก จากผลของความผิดที่อดัมได้ทำ เพราะการทำผิดเพียงครั้งเดียวของอดัมทำให้ทุกคนต้องถูกตัดสินว่าผิด แต่ของขวัญการเกิดใหม่นั้นทำให้คนเราได้รับการตัดสินว่าไม่ผิด ทั้งที่ทำผิดหลายครั้ง เพราะอดัมบรรพบุรุษต้นกำเนิดของมนุษยชาติไม่เชื่อฟังพระเจ้า เรียกว่าทำบาปครั้งเดียว ผลคือมวลมนุษย์ทั้งปวงตกลงไปในความบาป เป็นคนบาป ตายจากความสัมพันธ์กับพระเจ้า เป็นศัตรูกับพระเจ้า ไม่มีชีวิตของพระเจ้าในวิญญาณ มนุษย์ทุกคนที่เกิดมาจึงเป็นเชื้อสายของคนบาป เป็นศัตรูกับพระเจ้า โดยยังไม่ได้กระทำบาปเลยสักอย่าง และต้องอยู่ในสภาพเช่นนี้ คือตายทั้งวิญญาณนิรันดร์ แต่ด้วยพระคุณความรักเมตตาของพระเจ้าได้โปรดประทานของขวัญคือพระบุตร คือพระเยซูคริสต์ มาเพื่อมนุษย์ทั้งหลายจะได้ย้ายตัวเองมารับการบังเกิดใหม่ในวิญญาณในพระเยซูคริสต์โดยผ่านความเชื่อในการไถ่บาปมวลมนุษย์ของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน และบังเกิดใหม่เป็นขึ้นจากความตายในวันที่3มนุษย์ผู้ใดที่เชื่อในการกระทำของพระเยซูคริสต์ ก็ได้รับความรอดพ้นจากการเป็นคนบาปและการตายนิรันดร์ในวิญญาณทันทีที่ตัดสินใจเชื่อตอนดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้โดยยังไม่ได้ทำดีอะไรเลยสักอย่าง และแน่นอนผลจากความเชื่อและรับของขวัญนนี้แตกต่างอย่างมากจากผลของความผิดบาปที่อดัมได้ทำ เพราะการทำผิดบาปเพียงครั้งเดียวของอดัมทำให้มวลมนุษยชาติต้องถูกตัดสินว่าเป็นคนบาปต้องได้รับโทษในวิญญาณในวันพิพากษามนุษย์หลังความตาย แต่ของขวัญการบังเกิดใหม่นั้นทำให้คนที่เชื่อในการกระทำการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์ ได้รับการตัดสินว่าไม่ได้เป็นคนบาปแต่เป็นคนชอบธรรมไม่ต้องได้รับโทษในวิญญาณในวันพิพากษามนุษย์หลังความตาย ทั้งๆที่ขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่บนโลกนี้ ได้ทำผิดบาปหลายครั้งทั้งก่อนเชื่อ ก่อนบังเกิดใหม่และหลังเชื่อหลังบังเกิดใหม่ก็ตามพระเจ้าอวยพระพรครับ